ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยนะ จะมาสอนวิธีการเพิ่มให้มันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไปเพิ่มขึ้นนะเผื่อบางคนยังไม่รู้ แต่บางคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่กูบอกว่าหมายถึงคนยังไม่รู้ เข้าใจไหมอ่ะวางเลย โอเค อ่ะไม่ใช่ละ เดี๋ยว <laughs> วางใหม่แป๊บ โอเค เดี๋ยวหาบล็อกแป๊บนะฮะ เอ่อบล็อกหญ้านะครับ เอ่ออยู่ไหน โอเค เจอละ ก็วางไปเลยนะครับ เอ่อ ก็วางเสร็จแล้วก็วาง redstone นะครับ มันก็จะสูงสุดประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็นับเอาเอง <laughs> เขียนนับ <laughs> เออ ลืมละเออจริงๆก็นับแหละ แต่ลืมละ เออ โอเค วางต่อไปนะ น่าจะประมาณนี้นะ ความยาว อ่ะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ มันก็จะเริ่มอ่อนตัว นี่ แสงมันก็จะสว่างไปเบานะครับ ก็วิธีการเพิ่มก็ อ่ะ วางต่อไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันสามารถไปต่อได้ ก็วิธีการต่อนะครับ ก็ อ่ะ ทุบ redstone ตรงไหนออกก็ได้นะครับ แล้วเอามาวางนี่ วางกับหัวนะ เออ นี่ มันไปไกลขึ้นนะครับทุกคน ดูสิ <laughs> วางได้ไกลขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็วาง ที เอ็น ที ได้นะครับ กระแสไฟฟ้ามันมาไกลมากเลยเนี่ย ดูสิ โอ้โห ตูมเลยครับทุกคน อ่า เอาวางเยอะๆนะครับทุกคน อ่า ให้มันเละไปเลยนะครับ อ่า ใช่ใช่ วางให้มันเละไปเลยนะครับ อ่า <laughs> วางไปเลยฮะ เออ และอันต่อไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบวาง อ่า รีเวอร์นะครับ ไม่ใช่ รีเวอร์ <laughs> นั่นมันคันโยก มันจะเป็นแบบเหมือนเพิ่มกระแสไฟฟ้าระดับช้าหรือระดับเร็วอะไรประมาณเนี้ย เออ ระยะเวลานะครับ อืม ก็ดูเลยนะครับ ก็อันเนี้ยมันก็จะเป็นระดับนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นระดับแบบช้ามานิดนึง เมื่อกี้ก็จะอันเป็นอันเร็วนะ ก็จะมีอยู่สามระดับ หนึ่ง สอง สามนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะ ก็อันที่สามนะครับ หรือ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คันโยกก็ได้นะครับ คืออันนี้เนี่ยนะ ผมแบบไม่ได้ถ่ายแล้วตอนไปแบบตอนถ่ายคลิปนะ ผมใช้เอ่อ <laughs> อันนี้พูดก่อนนะ อ่า อัด อัดเสียงนะ แล้วก็มาลงอีกอันนะครับ ก็แบบให้ทุกคนรู้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบปุ่มก็ได้ คันโยกก็ได้ หรือว่าไอ้แป้นเหยียบก็ได้นะครับ อ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะแบบช้ามานิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะไม่อธิบายเยอะนะ เพราะว่าทุกคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะครับ มันก็ไม่ยากอะไร เผื่อบางคนแบบ ไอ คิว นะครับ ต่ำก็ <laughs> อาจจะไม่รู้ได้ใช้ไม่เป็นครับ อ่า อันนี้ก็จะแบบช้านะครับ ช้าสุดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ อืม จะใช้อะไรก็ได้นะครับ เป็น redstone หรือว่า torch redstone ครับ อ่ะ เออ <laughs> เสียงไงครับผมเนี่ย เออ ประมาณนี้นะครับ ใช้อะไรได้หมดเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ใส่ ที เอ็น ที ก็ได้เนี่ยทุกคน ใส่เลย ก็ระยะเวลาก็จะต่างกันนะครับ แต่ผมจะใช้ระยะเวลาให้มันแบบ อ่า ช้าที่สุดละกัน <laughs> เออ ก็จะระเบิดไปเลยนะครับ ระเบิดไก่ ระเบิดหมู ระเบิดอะไรให้หมดนะครับทุกคน อ่า จะไม่พอดีด้วย โอเค คลิปนี้แค่นี้